สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างผลงานการทำเลเซอร์ชื่อสำหรับปากการุ่นต่างๆ รุ่นแบรนด์เนมนะคะมาฝากกันนะคะ ลูกค้าถามกันเหมือนกันนะคะว่าเราใช้การทำชื่อแบบอะไรนะคะ เราใช้การทำชื่อเป็นแบบการเลเซอร์นะคะ จะต่างกับการแกะสลักนะคะ ข้อดีของการเลเซอร์คือการทำชื่อออกมาจะค่อนข้างคมชัดมาก และสิ่งที่สำคัญคือไม่เสียเนื้อปากกานะคะ จะแตกต่างกับการแกะสลักนะคะ เพราะว่าการแกะสลักเนี่ยจะเป็นการเจาะลงไปที่ผิวของเนื้อปากกานะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการทำเลเซอร์ก็คือเราสามารถที่จะทำชื่อยาวได้ไม่จำกัดตัวอักษรนะคะ แล้วแต่พื้นที่ของตัวปากการุ่นนั้นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟอนต์เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษจีนเกาหลีนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะให้เราทำเป็นชื่ออะไรนะคะ ถ้าเกิดเป็นฟอนต์ไทยอังกฤษเราก็จะมีตัวอย่างให้เลือกนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นฟอนต์อื่นๆก็ลูกค้าลองส่งแบบมาให้ดูได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราลองดูกันนะคะว่าวันนี้มีตัวอย่างรุ่นอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นแรกนะคะก็จะเป็นตัว Sonnet นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Sonnet วี ไอ พี นะคะ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี ดำเงานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีดำเงาด้ามสลิมนะคะ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet สิบเจ็ด Lac Black ซี ที Slim นะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะจะมีสลักว่า Parker Made in France นะคะ แหนบของเขานะคะ รุ่นนี้เป็นแหนบสีเงินนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็นลูกศรของ Parker นะคะ สัญลักษณ์รุ่นใหม่ของเขาก็จะเป็นสามแฉกแบบนี้นะคะสำหรับตัว Sonnet สิบเจ็ด นะคะ ตรงหัวตรงข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเงินทั้งสีเงินทั้งวงแบบนี้นะคะ ทรงตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสลิมนะคะ ballpen ลูกลื่นนะคะ ก็จะเป็นทรงหมุนเป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำชื่อได้นะคะ เวลาทำชื่อออกมาก็จะเป็นตัวหนังสือสีทองแบบนี้นะคะ เป็นการเลเซอร์นะคะ จะทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อ่า อันนี้สำหรับตัว Sonnet สิบเจ็ด นะคะ Lac Black ซี ที Slim นะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Parker นะคะ Sonnet เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด จะเป็นโมเดลที่ออกมาก่อน Sonnet สิบเจ็ด นะคะ สำหรับตัวนี้เป็นด้ามสลิมนะคะ ตัวนี้เป็น Lac Black นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ เป็นด้ามสีดำเงาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีของแหนบต่างกันนะคะ เป็น Sonnet Lacquer Black ก็คือด้ามดำเงาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสีทอง ตัวนี้เป็นแบบสีเงินนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ จุดที่แตกต่างของเขาก็คือตรงวงแหวนตรงนี้นะคะ ตัว Sonnet ศูนย์เจ็ด จะวงเล็กกว่า ตรงนี้จะวงใหญ่กว่า มีขีดทั้งหมด สาม วงเล็กนะคะ แล้วก็ลักษณะแหนบของเขานะคะ ตรงนี้จะมีรอยแฉกเยอะกว่านะคะ ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของตัวตรงหัวนะคะ ตรงนี้นะคะ รุ่น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นวงดำนะคะ สำหรับตัว Sonnet สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นวงสีเดียวกับตัวอะไหล่ของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ขนาดแล้วก็ความยาวนะคะ เท่ากันหมดนะคะ ก็สำหรับตัวนี้มาพร้อมกล่องสีทองนะคะ ลักษณะกล่องของเขานะคะ มีใบรับประกันอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้สำหรับ Sonnet ศูนย์เจ็ด รุ่นหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ลองมาดูกันนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว ไอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้จะเป็น ไอ เอ็ม สี Super Black นะคะ ก็คืออะไหล่ทั้งหมดเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของ ไอ เอ็ม Parker นะคะ ก็ออกมานะคะ เป็นที่นิยมนะคะ สำหรับต้นปีนี้เลยนะคะ ก็ในส่วนของตัวแหนบของเขาจะเป็นสีรมดำนะคะ ตรงวงแหวนก็เป็นสีรมดำนะคะ มีคำว่า Parker ตรงนี้เล็กๆนะคะ ตัวด้ามเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยอะไหล่รมดำนะคะ ตรงนี้นะคะ อะไหล่ตรงจุดต่างๆก็จะเป็นสีรมดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเปิดปอกนะคะ แบบหมึกซึม Rollerball โอเค สวยงามนะคะ ก็เวลาทำชื่อนะคะ สำหรับตัวด้ามสีดำนี้ก็จะได้ชื่อออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็น ไอ เอ็ม เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น ไอ เอ็ม อ่า คลาสสิกนะคะ สีดำเงาแหนบสีทองนะคะ เวลาทำนะคะ รุ่นนี้สีนี้จะเป็นสีนิยมเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำชื่อนะคะ จะได้ออกมาเป็นสีทองตัดกันกับแหนบนะคะ สวยงามนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวด้ามกดนะคะ เป็นแบบลูกลื่นนะคะ ตรงวงแหวนของเขาก็จะอยู่ตรงใกล้ๆหัวปากกาแบบนี้นะคะ สำหรับตัวลูกลื่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ สามารถจัดเข้าคู่กันได้นะคะ ในส่วนของตัวนี้เป็น Collection ไอ เอ็ม เหมือนกันนะคะ ไอ เอ็ม Classic นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบลูกลื่นทรงแบบกดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ ทรงแบบเปิดปอกนะคะ เวลาเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำชื่อออกมาสวยนะคะ อ่าอันนี้สำหรับตัวทรงเปิดปลอกนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ Jotter เอ็กซ์ แอล จะมีอยู่ประมาณสี่สีนะคะ สีนี้เป็นสีทองนะคะ สีทองนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Parker อยู่นะคะ สีทองตัวด้ามเนี่ยจะเป็นออกทองด้านๆนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่จะตัดด้วยทองเงานะคะ เป็นทรงลูกลื่นนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ วันนี้มีตัวอย่างให้ดูสองสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Rose Gold นะคะ เป็นออก pink นะคะ pink gold นะคะ ก็ตัดด้วยเช่นกันนะคะ ตัวด้ามจะเป็นออกเรียบๆด้านๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไรที่เป็นเงาแบบนี้นะคะ ในส่วนของ คอลเลกชันหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Jotter นะคะ Jotter นี่จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีมากเลยนะคะ ประมาณประมาณเกือบแปดสีนะคะอ่าวันนี้จะมีตัวอย่างนะคะสำหรับทานะคะ สามารถทำชื่อได้นะคะ เวลาทำก็รุ่นนี้จะเป็น Jotter ที่เป็นสแตนเลสก็คือเป็นด้ามโลหะทั้งด้ามนะคะ ในส่วนตัวอย่างที่เราให้ดูวันนี้ก็จะมีตัวสีอ่า red นะคะ red color นะคะ waterproof นะคะ ออกฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็สี gold orange นะคะ ก็จะเป็นสีออกทองส้มๆแบบนี้นะคะ เวลาเราสลักชื่อนะคะ เราก็เลือกทำตรงสีสแตนเลสนะคะ ก็จะได้ชื่อออกมาประมาณนี้นะคะ ทรงแบบกดนะคะ รุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Cross นะคะสำหรับ Cross นะคะ รุ่นนี้นะคะอ่า Cross ที่ยอดนิยมเลยนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขานะคะ ตัวด้ามของ Cross จะเป็นทรง slim แบบนี้นะคะ จับถนัดกระชับมือนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Cross Century นะคะ ด้ามสีเงินโครมนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะอ่าถ้าเกิดเราดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนของตัวเงินลายด้ามนะคะ จะมีลายเส้นๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเลเซอร์ชื่อได้นะคะ เวลาทำนะคะ อาจจะออกมาเป็นสีออกเงินเงินเข้มๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นอะไหล่สีทองนะคะ ตรงที่แหนบนะคะ ก็จะมีสลักว่า Cross นะคะ ในส่วนของตรงข้างบนนี้ก็เป็นคำว่า Cross นะคะ โอเค ก็สวยงามนะคะ มีพร้อมใบรับประกันนะคะ นี่ก็คือสำหรับทรง Cross นะคะ รุ่นหนึ่งนะคะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะ ก็สำหรับตัวแบรนด์ Artifact ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่น Materica นะคะ Materica ก็จะเป็นตัวรุ่นปากการูปลื่นนะคะ เป็นแบบทรงหมุนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ วันนี้ตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูก็จะเป็นสีดำนะคะแหนบสีทองนะคะ มีเขียนว่า Artifact นะคะ ทำชื่อก็จะได้เป็นชื่อสีทองแบบนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Artifact นะคะ ทรงแบบหมุนนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกล่องสีตามนี้เลยนะคะ อ่ากล่องของเขานะคะ ก็จะมาสีแดงนะคะ อ่าข้างในข้างนอกตรงนี้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะโอเคสำหรับ Artifact นะคะ ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Sheaffer นะคะ Sheaffer ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น วี เอฟ เอ็ม นะคะ สัญลักษณ์ของ Sheaffer ตรงแหนบเขาจะมีจุดขาวๆตรงนี้นะคะ กลมๆนะคะ แล้วก็มีเขียนคำว่า Sheaffer นะคะ รอบวงแหวนนะคะ ตัวนี้เป็น วี เอฟ เอ็ม เอฟ พี นะคะ ก็คือเป็นหัวปักคอแรงนะคะ ขนาด M นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นปากคอแรงรุ่นราคาเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่ตัวด้ามก็จะไม่มีหลอดสูบใช้เป็นตัวหลอดสำเร็จอย่างเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เราแถมหลอดสำเร็จให้หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะสำหรับนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Artifact นะคะตอนนี้ก็จะมีเขียนว่า Artifact นะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ โมเดลนุ้ยจะเป็นโมเดลที่ขายดีนะคะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้า สีนะคะสำหรับวันนี้ที่ให้ดูจะเป็นดำแหนบสีเงินกับตัวเงินโครมนะคะ เงินเงานะคะ แบรนด์ Artifact เขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ที่แหนบนะคะ แล้วก็เป็นด้ามหมุนนะคะ ทำชื่อก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ด้ามสีเงินจะได้เป็นเงินเข้มๆนะคะ ด้ามสีดำก็จะได้เป็นชื่อสีทองนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบ